ดอกไม้เจ้าก็เอามาเลื่อน ขันเทียนก็จะมาหอดจังว่ามาหอดแล้วมือสิบนิ้วได้กลมกล่าวปันท่าขันสมมาได้หมอบลงทั้งกลมขอให้เจ้านี้ได้ห่วมบ่วงบาดฟ้าปังห้วยไผ่สังแม่นจะมีมาไก่ขอได้เขียนเลียนจะมีมาของของจังได้จะทะเลมาพาเด้อบัดนี้เด้อ ตั้งแต่กี้เจ้ามีเพียงสินหามีซาคนแก่เดียวดีอายุเจ้าหลายเกิดขอได้รู้กันภายมาพ่อแม่เจ้าจึงได้ตกแต่งของผิวแม่เจ้าก็ได้สร้างวันได้ส่วนเสียเพื่อที่บวชแก้มเจ้าค่อยหูหีดค้อมขึ้นชื่อว่าบวชบวชนี่มันบนบวชเล่นๆแต่เรียนรู้ก็จังเห็น ขั้นจะบวชก็ไปมีศีลแล้วเทียนเอาเด้อมันจังแมนใหญ่ศีลอยู่ด้านก้อยเขาสิเอิ้นว่ากล้วยมันเรียกว่าเอิ้นงามมัน บ่ให้นอนตื่นสวยมันสิบ่ทันท้องขาอย่าไปง้อเมาเล่นน้ำ สาวงามมันก็บ่แม่นถือผู้มันบ่ฮู้มันสิเพ่มั่งศาสนามันสิพาเจ้าขึ้นเอาเวทีหมอใหญ่ให้เจ้าจำชื่อไว้ไปหน้าเจ้าจะหลงเด้อบัดนี้เจ้ามาขอกะมาลาพ่อลาแม่ลาพี่ลาน้อง ไปเป็นผู้ใหม่ได้ไปเปลี่ยนสีได้ไปคล้องตาตาสาวพักไม่ได้บวชศึกษาในศาสนาแล้ววันนี้ให้เจ้าเพียรเอาเฮ็ดเอาถึงว่าเวลาหน่อยเจ้าเฮ็ดเอาทำเอาให้เต็มที่ สมกับพ่อแม่เลี้ยงเฮามาเฮาที่สุด ใส่พระคุณน้ำนมของพ่อของแม่ที่เขาเกิดใจใหญ่มาบัดนี้เราจะไปใส่ทดแทนให้เพิ่นฉะนั้นแล้วเฮ็ดให้มันได้เด้อหล่ะเด้อตั้งอกตั้งใจเอาที่เด็กลูกเต้าทำวัดเต้าเออข้องขา นั่นแหละภาคปฏิบัติของไปคือเป็นสงฆ์เอากราบเพิ่นแล้วแล้วขออนุญาตให้เราตัวเนาะอนุญาตอนุญาตทุกคนเลย
กราบสามเทียลูก
กราบสามเทียกันแล้ว